และวันนี้ผมจะพาทุกคนมาตะลุยที่นครนายก 2 วัน 1 คืนเต็มๆเลยครับ และจุดขึ้นเรือเป็นบันไดกว่า 200 ขั้น และน้ำตกช่องลมนครนายกดินแดนแห่งขุนเขาและธรรมชาติหลังเขื่อนขุนด่านปราการชล สวัสดีครับทุกคน และตอนนี้ทุกคนอยู่กับผมบักหนุ่มพาตะลอนนะครับ EP นี้เนี่ยก็มาถึง EP ที่ 8 แล้วนะครับ และตอนนี้ผมอยู่ที่ เอ๊ะ อะไรที่ไหนนะ เดี๋ยว
2,000 years later.
แวะมาทานข้าวกันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านริมบัวที่ปทุมธานีครับผม เดี๋ยวเราเดินไปดูด้านในกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง เดินเข้ามาในร้านด้านขวามือเนี่ยเพื่อนๆก็จะเจอกับร้านกาแฟเล็กๆน่ารักน่ารักครับผม และตรงนี้ก็เป็นเมนูแนะนำของทางร้านนะครับ มีอะไรกันบ้าง ทับทิมลุยสวนห่อหมกทะเลไก่ผัดเผ็ดมะม่วงต้มยำโป๊ะแตกกะพงนึ่งซีอิ๊วโอ้ยหิวไม่ไหวแล้ว และที่นี่นะครับก็จะมีทั้งอาหารไทยแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวรวมไปถึงร้านกาแฟที่อยู่ด้านหน้าด้วยนะครับ และนี่ก็จะเป็น signature ของร้านนะครับ มีบึงบัวให้ทุกคนได้ชมสัมผัสใกล้ๆกับธรรมชาติเลยครับ และเข้ากับบรรยากาศฝนกำลังใกล้จะตกแล้วด้วยครับ ก่อนกลับก็ขอถ่ายภาพสักหนึ่งภาพก่อนนะครับ เพื่อนๆเคยได้ยินไหมครับว่าสักครั้งในชีวิต จงไปในที่ที่คุณ ไม่เคยไปมาก่อน ธรรมชาติเหมือนสิ่งที่ถูกสร้างมาเพื่อเยียวยาทุกสิ่งจริงๆ และจุดหมายที่เรากำลังจะมุ่งไปกันก็คือน้ำตกวังตะไคร้นะครับ เพราะว่าตอนนี้สายมากๆแล้ว ถ้าไปเขาช่องลมเนี่ยคนก็จะเยอะมากๆ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ อุทยานวังตะไคร้ก็จะเสียค่าเข้า 150 บาทต่อรถ 1 คันนะครับ พวกเราเพิ่งเข้ามากันได้สักแป๊บเดียวเองครับ แล้วก็เหมือนฝนเนี่ยกำลังจะตก ตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะต้องหาที่หลบฝนกันแล้วครับ ฝนตกหนักมากครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราต้องเปลี่ยนแผนไปที่อื่นแทน ครับ และตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่ร้านน้องข้าวโอ๊ตนะครับ เป็นร้านแนวอาหารอีสานส้มตำไก่ย่าง ร้านก็จะอยู่ใกล้ๆกับริมน้ำเลย บรรยากาศก็จะค่อนข้างดีเลยนะครับ เราก็สามารถลงไปเล่นน้ำได้เลยนะครับ ถ้ากินข้าวอะไรเงี้ยเสร็จแล้ว มันมีไฟขึ้นปะข้างหน้า
อ๋อมีแล้ว
มีอยู่ใช่
มันกระพริบ
อุ๊ย ลึกเหมือนกันนะเนี่ย ลึก ต่อมาก็เข้าที่พักกันนะครับ มาเช็คอินที่บ้านสวนคุณยายรีสอร์ทนครนายกนะครับ และที่นี่คือร้านชมนกนะครับ อยู่ใกล้ที่พักมากๆเลยครับ เป็นร้านอาหารกึ่งคาเฟ่แบบชิลๆเลยครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดจองคิวลงเรือหางยาวนะครับทุกคนคิวแรกเนี่ยเริ่มที่ 7 โมงเช้าค่าใช้จ่ายคนละ 200 บาท ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ก็จะแวะ 2 จุดจุดละ 30 นาที แล้วก็ที่นี่เนี่ยก็จะมีเรือทั้งหมดประมาณ 34 ลำนะครับ อากาศดีมากเพื่อนๆ ตอนนี้ เดี๋ยวเรากำลังจะลงไปที่บันไดนะครับ ยังสบายมากครับขาลง <coughs> ขาลงนี่ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าขาขึ้นเนี่ย เราต้องรอดูกันอีกทีนะครับ ก็ ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะครับทุกคน ลงไปอีกครับ มีอีกนิดนึง เรือหนึ่งลำก็จะนั่งประมาณ 15-19 คนนะครับเพื่อนๆ
มีของเก็บเงินด้วยนะครับ ด้านหน้าด้วยนะครับ นี่200นะครับ
นี่สี่คน
ที่รวมอะไรตอนนี้
ใครบ้าง โอนได้ไหมคะ โอนได้ไหม
แล้ว
เรือเป็นท่า
พูดได้คำเดียวว่า เดี๋ยวผมจะลองเดินขึ้นไปด้านบนนะฮะ จริงๆไม่ได้ขึ้นยากเลยนะเนี่ย แต่ว่าเราต้องคอยระวังนะครับ เพราะว่า <coughs> เมื่อวานเนี่ย หรือว่าเมื่อคืนเนี่ย ฝนก็ตกตลอดอยู่เลยนะครับ ตอนนี้มันก็เลยทำให้ชื้น แล้วก็เปียก เราอาจจะลื่นได้ ต้องระมัดระวังมากๆเลยนะครับ และนี่ผมก็กำลังจะไปผจญภัยนะครับ ฮึบ ผมจะ ขึ้นมาโขดหินก้อนใหญ่นะครับ ฮึบ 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 อันนี้ก็จะมีรอยคนเหยียบนะครับ มันก็จะขึ้นมาง่ายหน่อย เราก็จะเห็นว่า อ๋อ เรามาตามทางนี้ก็ได้ แล้วผมก็มาถึงจุดนี้แล้วครับทุกคน เฮ้ย โอเค โอเค ได้แล้ว เดี๋ยวผมจะลงไปครับ ฮึบ แล้วก็ค่อยๆลงไปนะครับ อันนี้ผมใส่รองเท้าแตะมานะครับ ก็จะมีโอกาสลื่นเนี่ยค่อนข้างสูง จริงๆควรจะเป็นรองเท้าผ้าใบมากกว่า ตอนนี้ก็มาถึงจุดที่2แล้วนะครับ เรากำลังจะลงเรือกันนะครับ
รู้ไหม
ได้ เอาเหรอ
ไปลื่นมาแล้วใช่ไหม
<laughs> อันนี้ลงต้องระวังนะฮะ บอกเลยลื่นมาก ดูก้อนนี้ <laughs> จำเบ้าเลย ฮึบฮึบฮึบ ครับ
สาวยานมาสิว่าอื่นตรงนี้
<laughs>
ยังไปเรียนอยู่ ต้องให้เขาหันเรือมาก่อน
อ๋อนี่ของเรา12ของเราอยู่นั้น ไป ลองมือนะครับ ไปให้แม่ไป
มันจะมือแคบคู
มาตรงทางเงี้ยเออ จับหินดีๆนะ แบบ ไอ้เหี้ย ลื่น
แม่อยู่ไหนแม่
ยังจับน้องผู้หญิงอ่ะ จับน้องผู้หญิง
ได้ไหมคะ
อ๋อได้ เป็นไงบ้างรอบนี้ รู้สึกไงบ้าง
เหนื่อยค่ะ <chuckles> หิวข้าวค่ะ <chuckles>
เหนื่อยแล้ว หิวข้าวแล้ว และตอนนี้ผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยปรือนะครับที่จังหวัดนครนายกนะครับผม ที่นี่เนี่ยกว้างมากๆเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ตอนนี้ไม่มีคนเลยนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงนะครับ ช่วงเย็นๆเนี่ยอากาศก็จะดีนะครับ น่าจะประมาณช่วงประมาณ 5 โมงเย็น 6 โมงเย็นเลยครับ ถึงสักที เป็นไงได้มาแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของบักหนุ่มพาตะลอน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของบักหนุ่มพาตะลอนนะครับ และพบกับผมได้ใหม่ทุกวันเสาร์เวลา 9 โมงเช้านะครับ ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ